เดี๋ยวนะ ทุกคน หนูจะพูดยังไงดี จริงเหรอ หนูเห็นเลขทูปปุ๊บหนูได้แค่พูดว่าจริงเหรอ เอาเดเด
โปรตีนพืชอันดับหนึ่งของแพนเต้ลองเลยที่ Shopee
จริงเหรอ ขอบคุณทุกกำลังใจนะสวัสดี หกพัน คนดูด้วยนะคะ ตื่นเต้นตึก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 เลยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวที่สามก่อนนะเดี๋ยวขอตัวที่สามไม่หมดหนึ่งหันกล้องให้ดูพร้อมกันเลย ขอตัวที่สามไม่หมดหนึ่งหันกล้องให้ดูพร้อมกันเลย สวัสดี หกพันหนึ่งร้อย คนดูค่ะ ขอตัวที่สามไม่หมด ตัวที่สามหัวมาแล้วค่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย งวดนี้หนึ่งปล่อยรัฐบาลไทยไปแล้วเนาะ ใครได้แนวทางรัฐบาลไทยไปแล้วบ้างเลขที่หนึ่งปล่อยใครรู้ว่าวันงวดนี้หนึ่งให้รัฐบาลไทยเลขอะไร คอมเมนต์ขึ้นมาให้หน่อย สวัสดี หกพันสี่ร้อย คนดูค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขปู่เลขอะไรแต่สองตัวแรกเห็นแล้ว แล้วสวยมากแล้วเป็นเลขในใจ แป๊บนึงนะหนึ่งขอหนึ่งวินะ ฟังนะ หกพันแปดร้อย คนดู ใครอยากได้แนวทาง เลขทูปปู่ก่อนใครทักไปขอในลิงก์ เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ ทุกคนสวัสดี เจ็ดพันหนึ่งร้อย คนดู เจ็ดพันสองร้อย คนดูใครอยากได้ เลขทูปปู่ก่อนใครทักไปขอในลิงก์ค่ะแนวทางฟรีค่ะแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทักไปขอในลิงก์ค่ะได้เลขทูปปู่เลยค่ะแล้วหนึ่งถ่ายรูปส่งให้แอดมินเลย ให้แนวทางเลขทูปปู่ทัก ไปขอในลิงก์เลยค่ะ หนึ่งส่งให้แอดมินเรียบร้อยแล้วทักไปขอในลิงก์ด่วน ใครอยากได้แนวทางเลขธูปปู่ก่อนใคร ทักไปขอในลิงก์เลยค่ะ สวัสดีนะคะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วอยากได้แนวทางเลขธูปปู่ทักไปขอในลิงก์ด่วนเลยค่ะ แนวทางฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วไม่มีลิงก์เว็บพนันให้สมัครกลุ่มก็เข้าฟรีแนวทางก็ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะทักไปเลยบอกว่าขอเลขธูปปู่แค่นั้นเลยค่ะได้เลยหนึ่งส่งให้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งส่งให้เรียบร้อยแล้ว วิจะบอกว่าเลขธูปปู่ใครได้แล้วรีบเลยนะ รีบหา รีบหาลอตเตอรี่ รีบหาลอตเตอรี่เลยนะ รีบแบบ รีบแทงอ่ะเออกูพูดตรงๆอย่างนี้แหละรีบแทงเลยค่ะได้เลขธูปปู่แล้วอ่ะ มีคนได้หลายคนแล้วนะคะตอนนี้แอดมินกำลังทยอยส่งนะ แอดมินกำลังทยอยส่ง สวัสดี เจ็ดพันสี่ร้อย คนดูใครอยากได้แนวทางเลขธูปปู่ตอนนี้นะคะทักไปขอในลิงก์ได้เลยค่ะ สวัสดี เจ็ดพัน คนดูนะคะ จริงๆอ่ะหนึ่งไม่ได้จุดธูปปู่เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเข้าพรรษาไม่ต้องจุดแต่งวดนี้อาจารย์โทรมาบอกว่ามาจุดธูปปู่หน่อยปู่มาบอกว่าอยากให้โชค เลยรีบเลยค่ะ หนึ่งขนลุกแป๊บนึงนะเห็นเลขธูปปู่มีคนได้เยอะมากเลยตอนนี้คนในไลฟ์อ่ะ ใครเข้าไปขอทักไปขอในลิงก์อะได้เยอะมากเลยค่ะ พอ ใครได้คือปัง ไหมให้หนูแม่ร่วมทำบุญกับหนูคนละเก้าบาทหนูจะหนูจะทำโรงทาน งวดนี้ถ้าถูกหวยกับหนูอ่ะหนูขอคนละเก้าบาทให้หนูไหมคะ นี่ไม่จุดเลยธูปปู่
นมและโกโก้สองชิ้น
อาจารย์ไม่ให้